สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด วิษณุขำก๊าก สนธิแนะปฏิวัติ ตั้งรัฐบาลแห่งชาติ ชมม็อบแยกเกษตร ไม่ห้ามชุมนุม วิษณุขำสนธิแนะปฏิวัติ ตั้งรัฐบาลแห่งชาติ บอกไม่รู้จะตอบอย่างไร ให้ไปถามเจ้าตัว ชมม็อบแยกเกษตร สร้างสรรค์ ไม่ห้ามชุมนุม แต่ให้อยู่ในกรอบกฎหมายที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุ เครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่นายสนธิ ลิ้มทองกุล เสนอทางออกประเทศ ให้มีการปฏิวัติเพื่อจัดตั้งรัฐบาลแห่งชาติที่ไร้ทหารเกี่ยวข้อง โดยหัวเราะแล้วกล่าวว่าผมไม่กล้ามองเรื่องนี้ และผมไม่ทราบเรื่อง ไม่ทราบว่ามีข้อเสนออย่างไร ถ้าเขาพูดให้ไปถามเขา อย่ามาถามผม และผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่า ข้อเสนอทั้งหมดแปลว่าอะไร แล้วผมก็ไม่เห็นข้อเสนอที่คุณนำมาถาม และก็เพิ่งทราบจากคำถามนี่แหละ และไม่เคยได้ยินข้อเสนอนั้น ผู้สื่อข่าวถามว่า สถานการณ์ปัจจุบันเขม็งเกลียวถึงขั้นต้องทำการปฏิวัติแล้วหรือไม่นายวิษณุส่ายศีรษะแล้วกล่าวว่าไม่ทราบ ตอบไม่ถูก เมื่อถามว่ารัฐบาลจะปล่อยให้กลุ่มผู้ชุมนุมชุมนุมไปอย่างนี้เรื่อยๆหรือ นายวิษณุกล่าวว่าไม่มีใครปล่อยและไม่มีใครห้าม ไม่รู้จะทำอย่างไร ทุกคนก็บอกว่าเป็นเสรีภาพตามมาตรา 44 ของรัฐธรรมนูญวรรคหนึ่ง รัฐบาลก็บอกว่าเป็นจริง แต่เสรีภาพนี้ก็มีข้อจำกัดอยู่ในวรรคสอง เหมือนกับที่ได้อภิปรายในสภาว่ามาตราดังกล่าวเขียนเหมือนปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติที่เขาบอกไว้แล้วว่าบุคคลมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและให้พูดได้ในสิ่งที่ไม่เป็นการผิดกฎหมาย เพิ่งจะเห็นได้ว่าประเทศอื่นเวลาเขาชุมนุมเรียกร้องค่าแรงเป็นเสรีภาพที่ใครไปจับไม่ได้แต่เขาไม่เคยด่านายจ้างและเขาจะพูดของเขาว่าอยากได้อะไรบ้างอย่างไรก็ตามการชุมนุมที่ผ่านมาที่กระทำโดยสงบก็มีหลายครั้งและน่าชมเชยเช่นคราวที่ชุมนุมที่สี่แยกเกษตรต้องถือว่าเรียบร้อยมากมีเด็กลุกขึ้นมาพูดเรื่องผมสั้นผมยาวเครื่องแบบเครื่องแต่งกายเรื่องครูนักเรียนหลักสูตรการเรียนซึ่งถือเป็นการพูดที่สร้างสรรค์และเป็นการชุมนุมโดยสงบแต่การชุมนุมประเภทที่มีการยกป้ายด้วยข้อความแปลกๆหรือตะโกนเรียกร้องแปลกๆแล้วตะโกนรับกันเป็นทอดๆในทางที่ผิดกฎหมายซึ่งถ้าเรียกว่าเป็นการชุมนุมโดยสงบก็คงลำบาก เมื่อถามย้ำว่าหมายถึงการปิดถนนด้วยหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าการปิดถนนบางครั้งก็ไม่จำเป็น แต่ขอให้ทำโดยถูกต้องตามพระราชบัญญัติหรือพรบชุมนุมสาธารณะ การปิดจราจรนั้นปิดไม่ได้ แต่ต้องคำนึงถึงความสะดวกของผู้ที่สัญจร ฉะนั้นชุมนุมเลนหนึ่งแล้วให้รถผ่านอีกเลนหนึ่ง ซึ่งมีวิธีจัดการไม่ได้ห้ามไปเสียทั้งหมด การชุมนุมโดยสงบไม่ได้แปลว่าไม่มีอาวุธ หมายความถึงว่าต้องทำให้เกิดความเรียบร้อย การกีดขวางการจราจรไม่ใช่เรื่องใหญ่ อาจจะผิด แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร ผู้สื่อข่าวถามว่า แต่ดูเหมือนว่าช่วงนี้กลุ่มผู้ชุมนุมยังจัดการชุมนุมกันอยู่เรื่อยๆ นายวิษณุกล่าวว่าก็ไม่ว่าอะไรกัน ในส่วนที่เป็นการชุมนุม แต่ต้องเข้าใจว่าบัดนี้เรามีพรบชุมนุมสาธารณะมาบังคับใช้ ก็ขอให้ทำให้ถูกตามนั้น ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ